มีใครอยากดูแว่นไหมคะ มีใครอยากดูแว่นยกมือขึ้น แต่จะเอาแว่นมาให้ดู มีใครอยากดูแว่นไหมคะ เดี๋ยวจะเอาแว่นมาให้ดู จะปล่อยแว่นสัก2 อันวันนี้ก่อนนอน คืนนี้ช่วยส่งข้อความ วันนี้มีแว่นใสจะปล่อยประมาณแบบ3 อันน่ะ มีใครสนใจไหม ปล่อย3 อันแล้วไปนอนเลยอ่ะ ปล่อยไวปะ
ไวเน้นไว
เน้นไวอ่ะ เพราะว่าไม่สบายอ่ะ ก็แป้งฟอแป้ง ได้ค่ะ เดี๋ยวทำคลิป unbox ของอีกนะคะ อยากดูค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวรอเป่าผมเสร็จก่อน เดี๋ยวเอามาให้ดูนะ เดี๋ยวพี่เป่าเองพี่ไปเอา ซีลีนล่าสุดอะซีลีนล่าสุดใส่กระเป๋าใช่ปะ แล้วก็ วิเวียน 2 อัน มีวิเวียนอยู่2 อัน โอเค ขอคนเร็วนะคะ เดี๋ยวปักอันนี้ไว้ให้ แต่ขอคนเร็ว เร็วมากๆอ่ะ เร็วแบบเร็วสุดๆอ่ะ คือไม่ได้ใส่เลยอ่ะ ไม่ได้ใส่เลย ไม่ได้ใส่เลย2 อัน ใส่เลย1 อัน 1 ที โอเคนะคะ ราคาดีมากนะ วิเวียนราคาดีมาก วิเวียนปล่อยที่ 7,000 นะคะ วิเวียนปล่อยที่ 7,000 นะคะ วิเวียนใหม่เลยเนาะวิเวียนใหม่ทั้งสองอันนะคะ โอเควิเวียนปล่อยที่ 7,000 นะคะราคาไม่ถึงหมื่นนะ วิเวียนปล่อยที่ 7,000 นะคะ น้องกันเนไปนอนค่ะ วิเวียนปล่อยที่ 7,000 นะคะทุกคน
ทั้งสองแบบเหรอคะอันละเหรอ
ใช่ค่ะปล่อยพร้อมเท่ากันเลย เดี๋ยวขอ 7,000 อันนึงแล้วก็ 7,200 อันนึงเนาะเพื่อจะได้ไม่งงโอเคอันแรกค่ะทุกคนวิเวียนเวสต์วูดนะคะ ใหม่เลยนะคะอันนี้ ขาสวยมากสวยมากๆดูนะคะ วิเวียนอันนี้นะคะ ปึ้ง โคตรจะโซะโอ้ยปล่อยเหรอพี่ยิน เอาอีกแล้วอะ วิเวียนเวสต์วูดอันนี้ค่ะ วิเวียนเวสต์วูดอันนี้คือแบบโคตรจะจึ้ง นี่ค่ะ เสียบเลยค่ะ หายากบ้างนะคะมิวกี้หาแต่ของ rare นะคะ 7,000 ค่ะ
ทำไมดีให้มันตั้งได้
ตั้งมาตรงนี้ อันนี้นะคะ 7,000 นะคะทุกคน อันนี้ 7,000 อ่ะให้ 6,500 แล้วกันอันนี้
แรงมากวิเวียนเลย
6,500 พี่ยินปักหมุด
มีกล่องมีผ้าให้
มีกล่องมีถุงผ้านะคะเอ้ยมีกล่องมีผ้านะคะ นี่ค่ะ คือแบบอันเดียวจบออกนอกบ้านได้เลย อันนี้ 6,500 ค่ะ นิวนะคะ ของใหม่คือดูนี่ สวยมาก 6,500 ค่ะ 6,500 นะคะ วิเวียนเวสต์วูดนะคะ 6,500 6,500 ค่ะวิเวียนเวสต์วูด
ปึ้ง
โซะ ปึ้ง วิเวียนเวสต์วูดค่ะ ต่อมาอีกอันหนึ่ง อันนี้นะคะ 6,500 นะคะ 6,500 new นะคะ new อุปกรณ์มีนี่ค่ะตามนี้ คือปล่อยแค่วันนี้เราไม่ปล่อยแล้วนะ เพราะว่าวันนี้มีฟิล อันนี้คือตัวจึ้งที่เพิ่งได้มาแบบว่าใหม่ล่าสุด
ใช่อันนี้สวย
โคตรสวย
เป็นใสนะทุกคนไปเปลี่ยนเป็นเลนส์สายตาได้นะ
เป็น ถ้าทุกคนไปเปลี่ยนเป็นเลนส์สายตาได้นะอันนี้คือความจึ้งของมันคืออะไรรู้ป่ะเปิดมาใส่ปุ๊บแล้วเป็นอย่างเงี้ย อุ้ยอันนี้จะปล่อยอ๋อ เจ๊
แต่เลนส์มันแอบโครนะแอบโคร
อันนี้ขอขายที่ 7,500 ค่ะ
อันนี้สวยอันนี้สวย กล่องอลังการด้วย
อันนี้ 7,500 กล่องแบบเป็นสีแบบ metallic แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ 7,500 ค่ะ Vivienne Westwood ของใหม่นะคะ new ค่ะ ไม่เคยใช้ค่ะ Vivienne Westwood นะคะ 7,500 เฮ้ยแค่เนี้ยก็ตะโกนแล้วป่ะว่า Vivienne Westwood อะ
ใช่ ตรงข้างๆอ่ะ ตรงข้างเขาเรียกว่าขาแว่นอ่ะ เป็นโลโก้ Vivienne Westwood เลย ตัวนี้ 7,500 นะคะ
ตัวนี้ 7,500 นะคะทุกคน
คุ้มมาบอกเลย
new นะ new เฮ้ยสวยจะตายคนมีคนดูตั้ง300กว่าคน
ใช่ สวย
ไปแล้วนะ อันสุดท้าย
น้องซี น้องซี ไอซี
I4 Celine ราคา 20,000 กว่าบาท
ถูกต้อง สวยด้วยอันเนี้ย
เพิ่งซื้อกับกันเนอร์คนละอัน แต่ตอนนี้แบบแว่นใสแบบ100 อันอะมี100 อัน เฮ้ย อันนี้ยังไม่ได้แกะเลย
ใช่ผ้ายังอยู่
เป็นสีแชมเปญนะคะ
อันนี้สวย
สีแชมเปญใส่ไปหนึ่งที มีรูปอยู่ใน IG มีรูปอยู่ในนี้ด้วย
ใช่ อันนี้เป็นตัวเดียวกับ
เฮ้ยสวยมาก
เลนส์ดำอะค่ะ ที่ฮิตๆกันนะคะ
ตัวเดียวกับเลนส์ดำนะคะ
ใช่แต่ว่าเป็นเลนส์ใส สีแชมเปญ
ปล่อย1499
1499
14,900อ่ะ 14,900
14,900
เฮ้ยเจ๊แต่มัน20,000 กว่าเลยนะ เจ๊เราจะปล่อยราคานี้จริงเหรอ
แบ่งกันชมแบ่งกันใช้ 15,000
อ่ะ 14,900
14,900
เฮ้ยเจ๊แต่สีแชมเปญเขาบอกว่าหายากมาก
ถูกต้อง
สีแชมเปญนะคะ
เลนส์ใส เพื่อนๆไปเปลี่ยนเลนส์ได้นะ ใครไปมีค่าสายตาค่ะ
เฮ้ยอันนี้แบบเจ๋งอะขายทำไมวะกูงงเหมือนกันอะ
14,900 เท่านั้น
ขายทำไมวะ
ใส่แล้วน่ารักอ่ะ อันไหนซีรีส์นะคะ
มีกับกันเรื่องคนละอัน แบบ น่ารักอะเจ๊มันสวยอะ
น่ารักมากถูกต้อง
มันเป็นสีแชมเปญอะ
ทรงเอยอะไรเอ่ย
ทุกคน ไม่มีใครเอาไปแล้วนะ
เหมือนทุกคนแบบเข้ามาเฉยๆอ่ะ <laughs> ช้อปปิ้งได้นะเพื่อนๆวันนี้มาปล่อยแว่นนะจ๊ะ ปล่อยแว่นปล่อยอะไร ฝนตกเราก็ช้อปปิ้งออนไลน์กันไงล่ะ
ไม่แล้วราคาเราขายดีมากเราขายราคาดีมากอะ
ใช่ แล้วไม่เคยใส่
อันนี้ฉันครั้งเดียว
ใช่ ใส่ไปรอบเดียวแค่แบบ feel ลองอ่ะเหมือน feel ลอง
ฟิลลอง
feel ลอง feel อะไร
โอเคไม่ขายของเยอะของดีเขาไม่พูดเยอะกัน ตามใจนะ ไม่บังคับ ไปแล้ว
<laughs>
ไปแล้วเลยอ่ะ วันนี้ไม่มีเครื่องสำอางค่ะ วันนี้ไม่สบายดูดิตาแบบไม่ไหวแล้วอะ ไม่มีใครสนใจใช่ไหมคะแว่นสามอันนี้ แว่นสามอันนี้ไม่มีใครสนใจใช่ไหมคะจะไปแล้วนะคะ
ตัวแรงนะเลยนะ
นับหนึ่ง นับ สอง ถ้าไปซื้อนอกไลฟ์อาจจะไม่ได้ให้ราคานี้นะคะ ทักไลน์แอดเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะทักมาได้เลยทางเราไม่ทักหาลูกค้านะ
ไม่ตอบเราไม่ตอบทางข้อความนะคะทักหาแค่ไลน์แอดนะคะที่ปักหมุดไว้ให้
เท่านั้น ให้คุณแม่ปล่อยไลฟ์ไปก็ได้เผื่อเพื่อนๆแบบ แต่ราคาจึ้งนะ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เพื่อนๆเร็วๆเร็ว
เก้า 10จบปิดไลฟ์
ๆเก่งมาก